ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับในฐานะของประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพิจารณาเรื่องการเปิด Entertainment Complex Plus Casino นะครับพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการของเรานะครับ จริงๆแล้วคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยมีการประชุมไปหลายครั้งนะครับประมาณในช่วงเวลาเกือบ2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เรายังไม่ได้ปิดเล่มนะครับ เพียงแต่ว่าเราพบข้อสังเกตข้อพิรุธและสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งที่จะจำเป็นที่จะต้องบอกท่านสื่อมวลชนสื่อสารไปถึงประชาชน แล้วก็มีคอมเมนต์ถึงรัฐบาลด้วยนะครับว่าสิ่งที่ถ้าท่านยังจะเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูค่อนข้างอันตรายกับประเทศของเรานะครับ จากการที่เราได้ เชิญนะครับคณะบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมาหลายหลายครั้งนะครับยกตัวอย่างเช่นท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับรองศาสตราจารย์นวลน้อยตีรัตน์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ รองศาสตราจารย์ชิตตะวันชนะกุลนะครับ รองศาสตราจารย์สุนีกัญญจิตนะครับเป็นอาจารย์หลักสูตรอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมนะครับคณะสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อาจารย์วีระธีรภัทรานนท์ซึ่งเป็นนักวิชาการในด้านเศรษฐศาสตร์นะครับและสื่อสารมวลชนนะครับ หน่วยงานรัฐที่เราเชิญมาหลายหน่วยเลยครับท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับจริงๆแล้วเราเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ท่านมอบหมายให้ท่านจุลพันธ์นะครับอมรวิวัฒน์มา ชี้แจงกับคณะกรรมาธิการของเรานะครับท่านศึกนิตนะครับ รองเลขานายกนะครับสำนักงานคณะการกฤษฎีกานะครับได้มาให้ข้อมูลกับพวกเราแล้วสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ นอกจากหน่วยงานเหล่านี้เรายังได้เชิญนักลงทุนนะครับที่คิดว่าเขาจะมาลงทุนในบ้านเรานะครับ ก็ได้แก่บริษัท Insight Asian Gaming บริษัท Spectrum Gaming Group ต่างๆซึ่ง มีข้อสังเกตที่น่ากังวลนะครับที่จะเสนอต่อท่านอย่างนี้นะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของการผิดกฎหมาย รัฐธรรมนูญนะครับ เราได้ความเห็นได้คอมเมนต์จากนักกฎหมายอาวุโสนะครับเช่นอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะครับ บอกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2นะครับ รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมนะครับ ซึ่งคำว่านิติธรรมนี้ก็คือหลักสุจริตนะครับ หลักศีลธรรมและเศรษฐกิจพอเพียงนะซึ่งอาจารย์ได้วิเคราะห์เอาไว้ให้เราฟังแล้วนะครับ ก็มีความเป็นไปได้มากที่ คณะ รัฐมนตรีถ้าเสนอเข้าไปเนี่ยจะผิดรัฐธรรมนูญมาตรานี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ หมวด 5 หน้าที่ของรัฐนะครับ มาตรา 58 ครับ บอกว่าการดำเนินการใดๆของรัฐที่รัฐจะอนุญาตให้ผู้ใดดำเนินการ ที่อาจจะมีผลกระทบ ต่อทรัพยากรธรรมชาติ คุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิต หรือมีส่วนได้เสียสำคัญอันใดกับประชาชนหรือชุมชนสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง รัฐต้องดำเนินการให้มีการศึกษา และประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนหรือชุมชนนั้นนะครับ โดยต้องรับฟังความเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมด ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าร่างฉบับนี้ มีการทำ ก็บอกว่า 80% เห็นด้วย ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเป็นตัวเลขที่ไม่จริง เป็นตัวเลขหลอก เพราะการทำประชาพิจารณ์นั้นไม่สามารถจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ถ้าเราจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เราต้องบอกเป็นต้องศึกษาโดยประชามตินะครับ ประชาพิจารณ์คือ public hearing คือการฟังความเห็นเท่านั้น และส่วนคนตัดสินใจก็จะทำตัดสินใจไปได้นะครับ มาตรา 63 ก็น่าจะมีความผิดอีก รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนอันตรายที่เกิดจากการทุจริตประพฤติมิชอบ ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ และจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันขจัดการทุจริต ในมาตรานี้นะครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ มีโอกาสที่จะมีการทุจริตเชิงนโยบายนะครับ ที่จะรัฐต้องการจะเปิดคาสิโนนั่นแหละ แต่ปกปิดคำว่าคาสิโนโดยใช้คำว่า Entertainment Complex นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมาธิการเรามีการเสนอหลาย จะต้องใช้คำว่าคาสิโนลงไปในชื่อของพระราชบัญญัติให้ชัดเจน อย่าไปใช้แค่ว่า Entertainment Complex เพราะนั้นอันนี้อาจจะมีโอกาสผิดเชิงนโยบายได้นะครับ มาตรา 65 ครับ แนวนโยบายแห่งรัฐ รัฐต้องมียุทธศาสตร์นะชาติเป็นเป้าหมายนะครับ วันนั้นที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาประกาศนโยบายในที่ประชุมรัฐสภานะครับ พวกเราทุกคนอยู่ในนั้นนะครับ ไม่มีคำว่าคาสิโนในนโยบายของท่านนะครับ มีแต่ทำคำว่า Entertainment Complex นะฮะเพราะฉะนั้นสถานบันเทิงครบวงจรคำว่าคาสิโนมาเกิดขึ้นภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น อาจจะผิดยุทธศาสตร์ชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับแน่นอนครับว่าเมื่อไรก็ตามที่ มีคนเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้เข้าไปนะครับ อาจจะมีคณะบุคคลนะ ร้องท่านต่อศาลรัฐธรรมนูญได้นะว่าท่านอาจจะผิดรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือในแง่ของกฎหมายที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ การที่เรามี คาสิโนเนี่ยนะครับมันไม่ได้ช่วยให้ GDP ของเราเพิ่มขึ้น วันนี้เราก็ได้ฟังจากสภาพัฒน์ นะครับ คือการเล่นคาสิโนเนี่ยคือการเสียเงินจากคนเล่นไปให้เจ้าของบ่อนนะครับ มันไม่ได้ไปเพิ่มตัวเลข GDP แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยวันนี้เราฟังจากสภาพัฒน์เองเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าไม่เพิ่ม GDP นะครับ การธุรกิจการพนันเนี่ยเป็น sunset industry หมายความว่ายังไงหมายความว่า มันเป็นธุรกิจขาลง นะครับแต่ประเทศไทยกำลังไปเล่นกับธุรกิจขาลงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการได้อันนี้ไม่คุ้มเสียนะครับ รายได้หลักของธุรกิจคาสิโนจะอยู่ตกอยู่ที่นายทุนนะครับไม่ได้ตกอยู่กับรัฐนะครับ เป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนมีแนวโน้มว่าเงินเนี่ยจะรั่วไหลออกไปนะครับ ด้านสังคมนะครับมีคนบอกหลายคนเลยบอกว่าการตั้งธุรกิจคาสิโนให้ถูกกฎหมายจะแก้ไขปัญหาที่อยู่ใต้ดินได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เราได้ยืนยันกับผู้ที่เข้ามาร่วมอภิปรายกับเราหลายครั้งหลายหนว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสลากกินแบ่ง รัฐบาลเนี่ยมีสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ทำให้ธุรกิจหวยใต้ดินนี่หายไปเลยนะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เยาวชนนะผู้เปราะบางของเราคนจนนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็อ้างว่า เราจะคือเขาอ้างแล้วคอนฟลิกกัน2อย่างคือเขาบอกว่าจะแก้ปัญหาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินใช่ไหมครับแต่ถ้าแก้ปัญหานั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนไทยต้องเล่น แต่รัฐบาลกลับอ้างว่าจะให้คนที่มีเงิน ฝากมากกว่า60ล้านบาทตามที่กฤษฎีกาเสนอเท่านั้นนะครับซึ่งท่านรู้ไหมครับว่าคนที่มีเงินฝากมากกว่า60ล้านบาทในประเทศไทยเนี่ย มีอยู่ประมาณ 10,000 คนเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น 10,000 คนนี้จะไปแก้ปัญหาบอกว่ายกการพนันผิดกฎหมายให้ขึ้นมาถูกกฎหมายอันนี้ เป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้น เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยถ้าตกไปเล่นเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นโรคเสพติดการพนันซึ่งอันตรายมากและต้องมีการดูแลแก้ไขที่สมบูรณ์มากกว่านี้นะครับพวกเรายังไม่มีอะไรเลยที่รองรับได้นะครับ มีข้อพิรุธครับข้อพิรุธที่เกิดจากกระบวนการในการจะนำเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มากมายนะครับ ท่านสังเกตไหมครับว่ากระบวนการของการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ดูเร่งรีบ ผิด นะครับในตอนนั้นที่เราเจอเรื่องสถานการณ์แผ่นดินไหวตึกถล่มนะมีคนเสียชีวิตแต่ก็ทางรัฐก็ยังจะดันเรื่องนี้เข้ามาและเช่นกันนะครับแม้ว่าเราจะได้ยินข่าวแล้วว่า ในวันเปิดสมัยสามัญประจำ